อุ้มถังออมสินติหัวหน้า
เอาเจาะแล้วบ่
จอละเนาะมันเต็มแล้วก็จอตัวเอาไว้เฮ็ดหยัง
เจาะแล้วสิไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ก็เบิ่งเป้าก่อนว่าเต็มนี่ นับได้จักบาท ถ้าได้ตามเป้าก็เดี๋ยว ไป ตัดสดงวดรถ
เอาหัวรถเขาจะได้ปีเดียวหนึ่งตัดไวแท้
เอา เสียไว้เฮ็ดหยังผ่อนไปเรื่อยก็เสียดอกเบี้ยตัว มีเงินพอตัดก็ตัดไปโลด ได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นแล้วครับ ได้ลุ้นแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่คมเลื่อยไปโดนเงินในถังวะน้อเนี่ย เฮ้ย โดนไหมโดนไหม อ่าไม่โดน อ่า
เก็บโดนปานใดเนี่ยจั่งได้ส่ำเนี่ยน่ะ
ก็ รวมๆสองปีพุ่นแล้ว
สองปี
อืม
แต่จักบาทน้อนี่น้อพอตัดค่างวดรถบ่น้อนี่น้อ ใช้สูตรหยัง อั่น สองปีได้เต็มถัง
ใส่สูตรตามคนโบราณเพิ่นว่าหั้นเด้ ไอ้ หาสิบเก็บบาท หาร้อยเก็บสิบ หาพันเก็บร้อย มาบวกกันเติมกันเข้าไปเรื่อยๆมันก็ได้พันได้หมื่นได้แสนเอง
แม่นบ่
ตาม ตามโบราณเพิ่นว่า ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย นอนนานงานคอย ใช้บ่อยเงินเบิด เงินมีก็หน้าสด เงินเบิดก็หน้าเศร้า ซั้นแหล้ว
แม่นบ่ บ่แม่นเงิน บ่แม่น อั่น เงินคำกำแก้วซั้นบ่
เอ้า ก็แม่นตั่วเงินคำกำแก้วก็เงินเก็บนั่นตั่ว
จักแหล้ว เงินคำกำแก้ว
เป็นสนิมบ่ เช็กเบิ่งเป็นสนิมบ่ <laughs> ไม่เป็นสนิมไม่ขาด ใบเลื่อยไม่โดน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เท เงินออกมานับสิได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนปากปากถังเนี่ยมันไม่มี ความชำรุดเสียหาย มันเก็บมาสองปีเก็บมาในถังเหล็กนี่ ไม่รู้ว่าก้นถังมันจะเป็นสนิมหรือเปล่าว่าเป็นถังเหล็ก มันจะเป็นสนิมแล้วแบงค์มันจะ ชำรุดเสียหายหรือเปล่า มันจะเปื่อยจะยุ่ยไหม หวังว่านะ หวังว่าคงไม่ ก้นก้นถังคงไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะ โอ้ ออกยากแท้ มันสิบาดนะ บาดแบ่งขาด เออเดี๋ยวมาดูก้นถังว่ามัน แบงค์มันจะเปื่อยมันจะยุ่ยไหม อ๋อ ได้ลุ้นได้ลุ้น กลางถังแล้ว ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ย แสดงว่า ถังน้ำยาแอร์นี้เอาไปเป็นถังออมสินได้สบายๆนะครับ ไร้กังวล ไม่เป็นสนิมไม่เปื่อยไม่ยุ่ย รุ่นเอาที่ได้ยอดตามเป้า ตัดสดงวดรถบอ หายเมื่อยเลย หายเมื่อยหายเมื่อยหายเหนื่อยเลย โอ้ยขาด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  อ๋อ อืม ถึงก้นแล้ว ถึงก้นก้นถังแล้วไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะ ดีใจใจดีใจดีใจดีใจจังเลย ถึงจุดหมายปลายทาง น้ำพักน้ำแรง หาได้สิบเก็บบาทหาได้ร้อยเก็บบาทเก็บสิบ หาได้พันเก็บร้อย เดี๋ยวมันก็ถึงเส้นชัยเอง เออดีเว้ยไม่เป็นสนิมนะสองปี ถังไม่เป็นสนิมแบงค์ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ยังคงสภาพ ดีอยู่เลย ท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับก้นถังแล้ว ว้าวว้าว แต่มีเศษเหล็กนะแต่ไม่เป็นไรก้นถังไม่เป็นสนิมนะ <laughs> วู้วู้วู้ ถึงเส้นชัยครับ คราวนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ยอด รวมกันแล้วได้เท่าไหร่จะพอได้จ่าย ตัด สดงวดรถสี่ประตูหรือเปล่า คราวนี้เป็นหน้าที่ของผบ.เด้อ หน้าที่ผบ.เจ้ามานับเด้อนับแล้วก็แยกหมวดหมู่ของแบงค์ให้เป็นหมวดหมู่เดียวกันแล้วมาสรุปยอด ให้นับนะอย่าไปลอยลอยใส่กระเป๋าไว้นะ หมดแล้ว นับเด้อ โอ้ยมันแบ่งแล้วครับเหลืออีกสองสามแบ่ง โอ้ นึกว่ายังไม่หมดเกือบเอาถังไปทิ้ง เอาถังไปทิ้งนี่ ติดคงไปคงค้างไปกับถังนี่ได้ได้เสียตังค์ฟรีนะ โอเคหมด ทุกแบงค์ ไม่เป็นสนิม ข้างใน หมดถังแล้วเอาออกมาหมดถังแล้วอู้ชื่นใจจังเลย ผลจากการเก็บออมหาได้สิบเก็บบาทหาได้ร้อยเก็บสิบหาได้พันเก็บร้อย มาบวกมาเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆก็ ประสบผลสำเร็จครับพอได้ตัดสดค่างวดรถครับ ตัดสดค่างวดรถก็ได้ส่วนลด เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆตีเป็นมูลค่าเงินก็ส่วนลดดอกเบี้ยก็หลักหมื่นบาทนะครับ วู้ฮู้สำเร็จ ปิดจบก่อนระยะเวลากำหนดแถมได้เงินส่วนต่างขึ้นด้วยเป็นหมื่น จบ สิ้นสุดกันทีเป็นไทยซะแล้ว